ดีแล้วนะครับ เป็นวัดที่สร้างใหม่ เป็นวัดที่เฮ็ดขึ้นใหม่ เนื่องจากว่าตั้งแต่กี้มันก็เป็นป่าช้าอย่างเดียว บัดนี้ก็ถือว่ามาสร้างเมรุ พอสร้างเมรุขึ้นแล้วก็มีพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นมาอยู่ ก็ถือว่าเป็นสำนักสงฆ์ เป็นหม่องอยู่หม่องเซาของพระ หม่องเพิ่นปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นเนื้อนาบุญของปวงชนชาวไทยของเฮานะครับ เป็นเนื้อนาบุญของไทบ้านแจ้งนำนะครับ มาเห็นแล้วก็อดเว้าบ่ได้เนาะ พ้อหน้าพ้อตากันดีอกดีใจนะครับ พอได้มาตื่นเต้นว่า รากมาพ้อมาเห็น ดีนะครับ ถือว่าดี พ้อหน้าพ้อตากันทุกผู้ทุกคน แต่หายไปหลายคนอยู่ หน้าเก่าๆ ที่เคยเห็นกันก็หายไปหลายคนอยู่ บ้านแจ้งก็ได้ คือเพิ่นสิกลับบ้าน เพิ่นสิมีธุระซ่อมเบิ่ง ก็เลยบ่ได้พ้อกันเบิดทุกคน เอา ก็ทางเจ้าภาพเพิ่นขออนุโมทนานำกับพวกไทเฮาวัดถ้ำภูผาแดงมา ขอกราบขอบพระคุณที่มาเยี่ยมมายาม ยังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า และก็เที่ยวไปเที่ยวมาคือเก่านั่นละ เทิงพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ไปหากันอยู่บ่เซา ญาติโยมก็เที่ยวไปเที่ยวมาหากันอยู่บ่เซา เพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกัน เพิ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน คันได้เวลาบอกผมเด้อ <laughs> ครับ ไปทางไหนโยนไมค์ให้ปั๊บ ปวดของกำปั๊บทันทีกัน จักมันจังไหน มาฮอดครั้งนี้แล้วบ่มีการไหว้พระรับศีล มีแต่ไหว้พระอยู่ แต่บ่แม่นรับศีล ไหว้พระ อธิพาขอขมาพระอาจารย์เพิ่นนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นก็อยู่มาโดนนะครับ โอ้ ยอดเงินที่บริจาคนะครับ มาการขอขมากับพระอาจารย์ในครั้งนี้ เฮารวบรวมจตุปัจจัยในครั้งนี้มาได้ 640 บาท เอา ขออนุโมทนาสาธุนำครับ สาธุ ดีแล้ว ดีแล้วนะ เอาก่อน ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเร เร ปะมาเทนะ ทัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต เถเร ปะมาเทนะ ทวารัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต เถเร ปะมาเทนะ ทวารัตตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต ต่อไปว่าตาม กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อสัญจิจกัมมัง อโหสิกัมมัง ภะวันตุเม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ในพระเถระ ในหลวงพ่อ เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ จะมีเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี รู้เท่าถึงการณ์ก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ดี ขอให้ท่านโปรดอโหสิ อย่าถือโทษโกรธเคืองกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวรต่อไปอีกเลย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประสบ ขอให้มีสติปัญญา ตลอดทั้งความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ขอให้ประกาลนานเทอญ ดอกไม้ถวายเลย
หลวงตาได้ปลื้มอกปลื้มใจเห็นโยมมาคารวะเนาะ มาในครั้งนี้ ได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี อโหสิกรรมให้เด้อ ญาติโยมทั้งหลาย อะหัง ขะมามิ เม ขะมิตัมบัง ขะมะ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ ก็เป็นอันว่า เอาถวายน้ำ ถวายน้ำ มีอันไหนถวายเบิดเลย เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ เรียบร้อยแล้วในการขอขมามื้อนี้นะครับ หลวง บ่ถือโทษโกรธเคืองให้พวกเฮา บ่ให้เป็นบาปเป็นเวรติดตัวต่อไป เพิ่นอนุโมทนาสาธุนำนะครับ เฮายังระลึกได้ เฮายังมานอบน้อมขอคารวะ ในวันเข้าพิธีเข้าพรรษานี้นะครับ มากราบขอขมาหลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นนะครับ ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ บัดนี้หลวงปู่สิมีแนวโปรดภัยให้ลูกหลานบ่ จั่งใด